หวานหอมอร่อยดีค่ะ หอมดี หวานแค่นี้แหละดี
กำลังดีเนาะไม่หวานมากนะ
ไม่หวานมากค่ะ แม่เป็นเบาหวานอยู่แล้ว
เอา อ่ะลองชิมดูแม่ลองชิมดูหน่อยครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
แกคือบ่ได้เนาะอันนี้เดี๋ยวจะได้กินเนาะวันน่ะ
ลองชิมดูครับแม่ เป็นไงบ้างแม่ หวานมากไหมหวานเกินไปไหม หอมไหมครับ หอมดีเนาะ
น้ำอ้อย
อืม
น้ำอ้อย
สีสวยนะ
ขวดก็สวย
เอาโอเคอ่ะทานอีกครับแม่ทานเลยครับ
ไม่หวาน
ไม่หวานเกินไป
น้ำอ้อย
ครับ อ้าวชิมหน่อยลูก
อร่อยดีจ้า
เป็นไง อร่อยค่ะ
อร่อยดีจ้าน้ำอ้อยสดๆไม่หวานเกิน
ครับ
ฝากพ่อ
เป็นไงครับทานข้าวอิ่มกันไหมครับ แม่เป็นไงบ้างครับทานข้าวได้ไหม
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่เนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวลองชิมหน่อยลอง
อ้อยอย่างนี้ฮะ
ครับเป็นอ้อยอินทรีย์ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับพ่อ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลย
รสกลมกล่อมดีนะ
หวานเกินไปไหมครับ
หวานกำลังดี
กำลังดี อ๋อหอมไหมครับแม่
แล้วมีกลิ่นหอมแล้วก็เราจะออกทางใบเตย
อร่อยมันมีรสชาติของอ้อย
ครับ
กลิ่นจะหอมมันออกไปทางใบเตย
หอมจะหอมอ้อยพันธุ์นี้จะหอมแล้วสีจะสวย อันนี้คือสีไม่ได้ผสมเลยนะครับเป็นสีของเขาเลยใช่ครับไม่ใส่ปุ๋ยเคมี นะครับ
กินแล้วชื่นใจ
ครับ
รสชาติของอ้อยจริงๆเลย
ครับ หวานไม่หวานมากหวานหอม พันธุ์นี้จะเป็นอย่างนี้ ครับ
การได้ต่อยอดหลายอย่างเลย
ครับ ก็
ของเราเอง
อยู่ในหลังบ้านเลยครับ อยู่หลังบ้านเลย ก็จะ มีน้องพนักงานดูแลอยู่ในสวนดูแลให้ บางทีผมก็จะเข้าสวนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ช่วงไหนว่าง ก็ ผ่อนคลายจากงาน ครับ
ทุกอย่างมันลงตัวแล้วไง
ครับ
ถ้าทุกอย่างลงตัวก็คือมัน
ครับ
ก็ พูดยังไงมันไหลลื่นไปหมดเลยอย่างนี้ก็มีแล้วบริวารก็มี
ไปได้เรื่อยๆครับ
ทรัพย์สมบัติก็มีปัญญาก็มีก็มาแบ่งปันอีก
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
อยากได้ไงเลย
ครับ
เออ
มันเห็นก็ตา คือเขาใส่มือนี่เห็นก็ตายกตัวอย่างก็คือไอ้ยัง เอ็นยื่น เอ็นยื่นบ่มัน ที่ตัวนี้ใส่ทันที่ท่านไหนเห็นกับตาเร็ว คือแบบว่ามันมาเพิ่มมันหมด
แม่จิต ตาละจ้ะ เอาไว้ในนี้ก่อนบอ ไว้ในนี้ก่อนเนาะ
อืม
ได้ค่ะ ฝาก
ว่าเป็นหยังพ่อเดี๋ยวนี้ไปพ่อเตรียมไว้
โอ้ย
จ้า
มาธนาคาร
จ้าสวัสดีค่ะ
เปิดไม่ได้อะ
พี่พงษ์เอาอะไรบ้าง
มันแน่นนะ
เปิดให้หน่อย
ไลน์มาด้วย
เปิดให้หน่อยเปิดไม่ได้
9,375 บาท
ตกตา10เอานะนี่เท่าไหร่ อย่าให้มันเข้าไปขาดทุนเด้อ
อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติ
เป็นยังไงบ้าง
ไม่หวานมากอร่อยอร่อย
หอมไหม
หอมด้วยหอม อ้อยธรรมชาติ
เอามาถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อร่อยมากเลยจาน
ค่ะ
เดี๋ยวไปขายสิได้โทรมาเอาอาจารย์ มาเอาอันวันพุธนะแม่เด้อ มาเลยเอาไปขายเบิดแล้วก็มาเอาเบิดแล้วก็มาเอา
สีสวยไหมป้า
เอาเบิดแล้ว
สีสวยไหม
นะ
สีสวยไหม
อาจารย์เตรียมตัวไว้เด้ออาจารย์แม่ว่าไปขายพรุ่งนี้หมดก็จะมาเอาใหม่
ไม่ได้ใส่สีไม่อะไรนะสีอ้อยอย่างเดียว
เอาแม่เฮ็ดใจอีหลีได้ล่ะ
อร่อยมากเลยใครยังไม่ได้ทานน้ำอ้อยมาทานน้ำอ้อยนะคะ อร่อยมาก
อุ้ยเงินหลายนุกเงินผลมาหอดบ้านหนูนี่